สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสองเฒ่าไกลบ้านเด้อจ้า วันหยุดจ้า มื้อนี้เมนูวันหยุดไก่ก็จะเฮ็ดเอ่อ แกงยอดบักพร้าวเด้อจ้า ยอดบักพร้าวใส่เห็ดเฟียงเด้อจ้า วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่เด้อจ้ายอดบักพร้าวไก่แช่น้ำเกลือไว้เด้อจ้า บ่ให้ดำเด้อจ้านี่จ้า แล้วก็อันนั้นน้ำยานางเด้อจ้า แกงลาวๆแบบอีสานบ้านเราจ้า ก็จะมีเห็ดเฟียงจ้าผักอีตู่ แล้วก็ เราจะใส่เทิงข้าวเบียร์จ้ะ อันนี้ข้าวเหนียวแช่เด้อจ้ะ แล้วก็ข้าวโพดจ้ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้ะ จ้า อ้ายเพิ่นก็สิตำข้าวเบียร์ก่อนเด้อจ้ะ อืมจ้ะ ตามด้วยพริกจ้ะ ตามด้วยข้าวโพดจ้ะ นี่จ้ะก็จะตำใส่นำกันเลยจ้ะ จ้าตำเสร็จแล้วก็เอามาผสมกับน้ำยานางเลยจ้ะ เอาอ้ายคน จ้า เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปตั้งไฟเด้อจ้ะ จ้าหม้อเดือดแล้วจ้าเราก็สิตามด้วยยอดมะพร้าวเด้อจ้า จะใส่ตอนหม้อเดือดเด้อจ้ายอดมะพร้าวจั่งสิบ่ดำจ้า
หอมหอมแล้วคุณเนาะ
จ้า
หยอกข้าวหอมหอมครับผม
จ้า
นี่ครับ
จ้าเดี๋ยวให้ยอดมะพร้าวสุกก่อนเด้อจ้า ตามด้วยเห็ดเฟียงจ้า
อันนี้เห็ดขอนสิอยู่นี่ครับคุณ
จ้า
เห็ดขอนหาบ่ได้ครับ เลยใส่เห็ด เฟียงเห็ดฟางแทนครับ
จ้า นี่เด้อจ้า ปรุงรสจ้า
พอแล้วคุณเนาะ
จ้า
ปลาร้าครับผม
แล้วก็ผงชูรสจ้า
ปลาร้าสบาย
ซีมจ้า
อืม
พอดีไป
เดี๋ยวคุณไปเดี๋ยว
อืมจ้าตามด้วยผักอีตู่เลยจ้า
ครับ ผมหอมแล้วคุณเนาะ
จ้า อ้ายตักขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำเด้อ
นี่ครับ
นี่จ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า เดี๋ยวค่อยมาตักไว้เนาะอ้ายเนาะ
แม่คุณแม่
จ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เนาะหอมผักอีตู่นี่อ้าย
แม่คุณแม่
เสียดายแต่ผักขาเราบ่ปรุงเนาะ
แม่น เราไปกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
อืมจ้าใส่ข้าวโพดมันก็จะมีสีสันจักหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น อ่ะอุ้ย
นี่จ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวเช้านำกันจ้า
มาเลยครับเด้อเดี๋ยวผมผมดูแกงยำข้าวครับผม
จ้า มี
ซิมแกงยำข้าว
มีกับข้าวสามอย่างเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณแม่น บ่ได้ใส่ลูกโดดเด้อครับจานเป็ดนี่ครับ หอม
พอดี
อืม
จ้าก็จะมีแกงยอดบักพร้าวใส่เห็ดเฟียงด้วยจ้าตำบักแตงจ้าแล้วก็ทอดไข่นำจ้า อ่อนบ่อ้าย
หอมคือ หอม หอมหอมครับ นี่ครับ แต่ความมันจากข้าวโพดนะ มาเลยครับเด้อ ครับ
แซ่บ
อืม
จ้านี่กับข้าวเราจ้า มื้อนี้อากาศชลบุรีกลับมาหนาวอีกแล้วจ้า
แม่นครับแม่น
ใส่สองหน่วยเลยนะอ้ายเป็นตา
ซิมตำบักแตงนะครับก็แดงๆอยู่บ่แต่เผ็ดแต่เบื่อครับ ตำบักแตงไม่ไกล มาครับมา
ฝีมือไก่เอง เผ็ดบ่
นัวดีจะเผ็ดจังไง
<laughs>
เราก็มากินข้าวห้องกัน
จ้ามื้อนี้ไก่กับอ้ายจ้าขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้าน เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ